สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแหกคุก ใน EP ที่ 5เราไปลุยกันเลยดีกว่า เข้ามาก็เจอด่านจระเข้เลย ตีกับจระเข้ไหม ลองดูซิมันจะได้หรือเปล่า อ้าวได้เฉย ผ่าน โดนจระเข้ไล่ระเบิดก้อนหินแว่นตา ก้อนหิน ก้อนหินลองดูสิทำยังไง เอ้ยไม่ผ่าน มากันใหม่ เอาใส่แว่นตาดู ทำยังไง เออโยนแว่นตาให้ใส่ ผ่านเฉย ง่ายขนาดนี้เลยวะเนี่ย หอ ไอ้ห่าเอ้ยจระเข้ ชอบเท่ ผ่าน ด่านต่อมา โดนปลาฉลามจะพังเข้ามา ที่ปั่นไฟ กล้ามโตค้อน ที่ปั่นไฟลองดู ทำยังไง ได้ไหม ใส่ไม่ได้ เอาไหม มันก็เหลือค้อนกับกล้ามโต เอากล้ามโตลองดู จะใช้อะไรวะเนี่ย จะทำยังไง เบ่งกล้ามใส่ บีบพื้นไว้กดพื้นไว้เหรอ เอาไม่ได้ อ๋องั้นก็ต้องใช้ค้อน งั้นก็ต้องใช้ค้อนอย่างเดียว ค้อนจะทำยังไงวะ ไหนลองดูสิ อ๋อทุบเลยเหรอ ทุบอย่างนี้เลย ทุบสู้กับฉลาม ได้เงินละ อีก3 วัน ไปกันต่อเลยได้เตียงใหม่ ผิวปากมาสบายใจเลย ด่านต่อมาหาเจอนักโทษอีกคนหนึ่ง หาหัวเราะเยาะใส่เราเลย อย่างนี้ต้องต่อยดิ เหลืออะไรล่ะ มาดิ มาดิครับเอา จะบอกนั่นเลยไปหาผู้คุมว่าละ มาใหม่ เหลือปืนกับมีด ใช้ปืนเลย นี่ ยิงเลย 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 โอ้โห โดดหลบปืนได้เหลือเชื่อ มีดเหรอ มีดจะทำยังไงวะ ไหนดูสิ เอามีดไป เครื่องปักข้างบนเนี่ยนะ แต่ปืนยิงไม่ตาย มาเดินมาเจออีก นักโทษกำลังโดนขัง มีระเบิด กดปุ่ม แล้วก็อะไรเนี่ย เอาที่ อันนี้กว่า คัมภีร์ สวดพระคัมภีร์ใส่ผ่านเลย ทีเดียวเลย เจ๋ง อ่านต่อมา เดินมาเจอลิฟต์ กดขึ้นข้างบน แล้วยังไงต่อ ไป ลิฟต์กำลังขึ้นไป 1 2 หรือว่า 3 ไปที่ชั้นที่2มีอะไรวะ ชั้นที่2โอ้โห เต็มเต็ม ผู้คุม มา เอาใหม่ ขึ้นลิฟต์ไปใหม่ ถึงกี้นี้เรากดชั้นที่2 ลองชั้น1ดูไหม น่าจะเป็นชั้น1นะ มา ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดชั้น1เลย จึ๊ก เป็นไง จะรอดหรือจะร่วง โอ้โห ใส่ไม่รอด ชั้นที่3แล้วเนี่ย เฟล มาเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง รู้ละนี้ เลข3มาดิ ไป เป็นไงเลข3โอ้โห ขึ้นมาถึงชายหาด เย่เย่รอดแล้ว ออกมาข้างนอกก็มาเจอคนกำลังตกปลา ปลาหรือว่าขึ้นเรือ ปืน อ่ะ กดขึ้นเรือเนี่ย โห โดนเต็มๆ มันก็ต้องเป็นปลาดิอ่ะ ปลาล่อดิ คือเอาปลาให้ ผ่าน ดูตำรวจไล่ขี่เจ็ตสกี เอาปลาหมึกไปเลย นี่ ไง อ๋อโดนชน ตะกี้นี้เราปลาหมึกไม่ผ่าน นี่เอาโลมาดู ไงล่ะ เรียบร้อย ผ่านเลย เทก็โลมาเจาะเรือนี่เอง ส่งคนลุงขึ้นบ้านละ ยังไงดี ผู้หญิง โถปลาแล้วก็ที่ดำน้ำ โถปลาให้คุณลุงดีกว่า แตก โดนยิง มาเอาใหม่ โถปลาไม่ได้ เป็นผู้หญิงดูดิ เอ้ยน่าจะเลือกผู้หญิงตั้งแต่แรก ง่ายขนาดนี้เลยเลยวะ ไปลุยกันต่อ น้ำอ่ะ ตกน้ำได้ไหม จะทำยังไงวะ มันได้แดง เฟลเฉย อ๋อใส่หน้ากาก ดูสิ อ้าวได้เฉย อ๋อใส่หน้ากากเต้นให้ฝนตกลงมา มา ด่านต่อมา หนาว เย็บผ้านี่ เย็บ ได้เสื้อไหม โอ้โหจะได้ไหมวะเนี่ย ตายก่อน มา ลุยกันต่อ ร้องไห้กับ นาฬิกา ร้องไห้ดิ ทำยังไงวะ มีเทวดามาช่วย โอ้ผ่าน เอ้า อะไรวะเนี่ย นึกว่าผ่าน มาเหลืออันสุดท้ายสินาฬิกา กดไป แค่นี้ ปรับเวลาเป็นตอนเช้าเนี้ย ปลาฉลามมา นี่ เอานี่ดีกว่า โอ้กดย้อนเวลา โคตรเจ๋งเลย ผ่านเลยทีเดียวเจ๋ง ด่านต่อมาฝนตก เรือพัง โฟม จรวด ค้อน จรวดไหม สิ อ้าวตก ใส่เรือไหม้เฉย เอาใหม่ ว่าเราน่าจะเอาค้อนดีกว่า ซ่อมเรือ เอาค้อนดีกว่า ทุบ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  อ๋อโดนฟ้าผ่า โอ้มี ด่านต่อมาอีกแถวนี้ โดนคนป่าจับไปขัง โอเค เอาละครับทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย